คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟมแฮโทนิก ผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะ ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม ฟังสดพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนพร้อมกันครับ แล้วก็ตอนนี้สายแรกน้องฝนยกไม้ยกมือว่าอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับ สวัสดีครับคุณย่า
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีครับเนี่ยเดี๋ยวนะ
ค่ะ
คุณย่าเป็นนักเล่าหน้าใหม่ไหมฮะ
ก็จริงๆก็เคยมีไปเล่าที่อื่นมาบ้างค่ะแต่ว่าหลักๆก็จะเล่าในช่องต่อๆของตัวเองค่ะ
มีช่องของตัวเองด้วยเดี๋ยวช่วงท้ายมาถามนะว่าช่องอะไร
ได้ค่ะ
มาวันนี้สลับโหมดกันหน่อยนะฮะประสบการณ์ของคุณย่าเนี่ยฮะ
โอเคค่ะ
ตั้งชื่อเรื่องว่าเสียงเรียกจากความตายเป็นยังไงครับเชิญครับ
ค่ะ คือย่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าเรื่องของย่านะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสั้นมันอาจจะ ดูน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวก็ได้ แต่ว่าเป็นประสบการณ์ตรงของตัวเองเลยค่ะอันนี้ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะก็ เริ่มเรื่องก่อนเลยเนี่ยเรื่อง มันเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณช่วงกันยาปี 2021
อืม
มันจะเป็นช่วงที่โควิดเนี่ยเพิ่งจะเริ่มซาคนเพิ่งจะเริ่มกล้ากลับมาเที่ยวใช่ไหมคะ
ครับ
ช่วงนั้นเราก็เลย ไปเที่ยวกับที่บ้านค่ะที่ ทะเลแห่งหนึ่งแล้วกันสามารถเอ่ยได้ไหมเนาะว่ามันคือที่ไหน
ไม่เป็นไรไม่บอกดีกว่าทะเลที่หนึ่งแล้วกัน
โอเค โอเคค่ะทะเลที่หนึ่งซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนะคะก็เลยไปเที่ยวกันทั้งหมด5คนค่ะจะมี
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ของแฟนแล้วก็ตัวย่าเองตัวแฟนแล้วก็น้องชายของแฟนนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยเราก็ เลือกจองโรงแรมโรงแรมหนึ่งค่ะซึ่งเป็นโรงแรมที่พ่อแฟนกับแม่แฟนเนี่ยเขาจะไปบ่อยมากๆแล้วเขาก็จะชอบที่นี่เขาก็เลยเลือกจองที่นี่ให้เราพวกเราไปกันครั้งแรก
อืม
แล้วก็แบบ ตื่นเต้นนะคะได้ออกเที่ยวในรอบ แบบ หลายๆในหลายๆปีที่แบบว่ามันติดโควิดอยู่เนาะ
ครับ
พอไปถึงอะค่ะก็ประมาณช่วงบ่ายโมงบ่ายสองไม่น่าเกินนี้ค่ะประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง
อืม
ไปถึงเนี่ย เราก็จอดรถปุ๊บเราก็ ขึ้นกันไปก่อน3คนค่ะ
เออ
ขึ้นตึกกันไปก่อน3คนบอกลักษณะโรงแรมก่อนโรงแรมตรงเนี้ยค่ะเขาจะอยู่กับ ตรงข้ามชายหาด ถ้าเราจะไปชายหาดเนี่ยเราจะต้องเดินข้ามถนนไป
ครับ
ค่ะมันจะไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันจะเชิงว่าติดทะเลขนาดนั้นก็ไม่ใช่แต่เราจะต้องเดินข้ามถนนเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ตัวโรงแรมอะค่ะเขาจะเป็นทางเดินแบบเปิด นึกออกไหมคะจะไม่ใช่ทางเดินปิดที่มืดสนิทแต่เป็นทางแบบเปิดที่เราสามารถเห็นวิวภายนอกได้แสงก็ค่อนข้างจะสว่างไม่ได้ทึบขนาดนั้น
ครับ อ้อ ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่า โรงแรมนี้ดีนะไม่น่ากลัว
อืม
ค่ะเราก็เลยขึ้นไปเอากระเป๋าเอาอะไรเงี้ยค่ะของเราอะไปเก็บในห้อง
ครับ
ห้องที่ได้นะคะมันจะเป็นห้องที่ติดกันสองห้องซึ่ง สามารถเชื่อมถึงกันได้สามารถเปิดถึงกันได้ระหว่างห้องสองห้องนี้
อา ครับ
ห้องของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะอยู่ติดกับบันไดเลยค่ะ ส่วนห้องของย่าจะอยู่ถัดมาก็คือถ้าเป็นห้องก็อาจจะเป็น feel แบบว่า201 202
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะถัดไปอีกหลายๆห้องเนาะ
อืม
เราก็ เข้าไปอยู่ห้อง202กันแล้วก็ไขกุญแจเข้าไป ก็เอาของไปเก็บบรรยากาศในห้องไม่มีอะไรน่ากลัวเลยค่ะ
ครับ
ทุกอย่างคือดีหมดเราก็เข้าไปนั่งรอคุณพ่อคุณแม่น่ะตามขึ้นมา
อ้อ
เราก็นั่งคุยนั่งอะไรไปเรื่อย กับน้องชายแฟนแล้วก็แฟนนะคะบอกก่อนว่ามันนอนห้องเดียวกันเพราะมันเป็นสองเตียงเป็น
ครับ
ใช่ไหมคะก็คือจะมีเตียงย่ากับแฟนแล้วก็เตียงน้องชาย
ครับ
ทีนี้ย่าก็เป็นพวกชอบสำรวจ ก็เลยเดินสำรวจห้องแล้วก็ รวมถึงห้องฝั่งของคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่บอกว่าประตูมันเปิดถึงกันได้เนาะ
ครับ
เราก็เดินข้ามไปฝั่งห้องนู้นด้วยเพื่อที่จะไปดูว่าห้องนู้นมันเหมือนกันหรือเปล่า
อ้อ
แล้วแบบ มีปัญหาติดขัดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนเราก็ต้องเช็คแอร์เช็คอะไรใช่ไหมคะว่ามันปกติไหมเพื่อได้แจ้งช่าง
ครับ
แล้วก็เข้าไปดูปุ๊บ สักพักหนึ่งอะค่ะได้ยินเสียงเคาะประตู ของฝั่งห้องคุณพ่อคุณแม่
อืม
ก็เป็นเสียงคนเคาะแบบก๊อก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  ย่าก็ตะโกนไปว่าค่ะ พอเราคิดว่าเขาอะมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
พอเราตะโกนไปว่าค่ะ เราก็รีบเดินไปเปิดจากฝั่งห้องเขานะคะ201 แล้วก็เปิดแกลกออกไป
อืม
ปรากฏว่า ไม่มีใครค่ะไม่มีใครอยู่หน้าห้องเลย
ครับ
แล้วก็ เอ๊ะ ทำไมไม่มีใครอยู่เลยเราก็ เลยเดินกลับมาฝั่งห้องเราปิดประตูฝั่งห้องคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เดินกลับมาฝั่งห้องเรา แล้วก็บอกกับแฟนแล้วก็น้องชายแฟนว่า เมื่อกี้ แม่น่าจะขึ้นมาแล้วแน่เลย
อ้อ
พอได้ยินเสียงเคาะประตู ไหนลองเปิดประตูฝั่งเราไปดูซิว่าเขาอะมารออยู่ฝั่งหน้าห้องเราหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าบางทีเขาอาจจะหยิบกุญแจไม่ถนัด ก็เลยมาแบบเปลี่ยนฝั่งมาเคาะห้องเราเพื่อให้เราเปิดหรือเปล่า
อืม
น้องชายแฟนก็ไปเปิดดู ก็ไม่มีคนค่ะ ก็ไม่มีใครอยู่หน้าห้องเลยทั้งฝั่งห้องเราแล้วก็ฝั่งห้อง ของคุณพ่อคุณแม่
อ้อๆ
เพื่อนก็ปิดประตูค่ะน้องชายแฟนก็ปิดประตูค่ะแล้วก็ หันมาพูดกับเราว่าไม่เห็นมีใครเลย แล้วก็แบบหรอสงสัยเราจะแบบหูฝาดน่าจะหูแว่ว
ครับ
อาจจะเพราะว่ารอเขาขึ้นมาแล้วแบบ หูแว่วไปเองโอเคไม่เป็นไร
อืม
ทีนี้ค่ะรอบสอง ย่ารู้สึกว่าอยากเข้าห้องน้ำคือปวดแบบปวดฉี่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บ พอทำธุระเสร็จเราก็ยืนล้างมือหน้าอ่างล้างหน้าในห้องน้ำภายในห้องน้ำนะคะห้องน้ำเนี่ยคือจะอยู่ ติดกับประตูของ ห้องพักเลย
อืม
สักพักหนึ่งค่ะได้ยินเสียงเคาะอีก ก็ พร้อมกับตะโกนเรียกชื่อของย่า
ครับ
ให้เปิดประตูให้หน่อยเป็นเรียกชื่อเลยนะคะแล้วเป็นเสียงของคุณแม่เลยเป๊ะๆ
อุ๊ย เดี๋ยวนะเรียกชื่อจริงอย่างงี้เหรอครับหรือว่าเรียกชื่อเล่น
ใช่ค่ะเรียกชื่อเล่นเลยค่ะ
อ้อ
เรียกชื่อของตัวย่าเลยค่ะแล้วก็เขาแบบก็เรียกชื่อของตัวย่าปุ๊บ ย่าก็ตะโกนออกไปนอกห้องน้ำค่ะเพราะว่าเรายังไม่เสร็จยังไม่ออกจากห้องน้ำใช่ไหมคะเราก็เลยตะโกนออกไปนอกห้องน้ำว่า ครั้งนี้แม่มาจริงแล้วเปิดประตูให้แม่หน่อย
ครับ
ค่ะแล้วก็ตะโกนออกไปแบบนี้ แต่เราก็ยังไม่ได้ยินเสียงของคนที่อยู่ข้างนอกห้องน้ำอ่ะเขาเปิดประตู
อ้อ
แล้วพอเราล้างมือเสร็จปุ๊บเราก็เปิดประตูห้องน้ำออกมาแล้วเราก็ อ้าวทำไมยังนั่งนิ่งกันอยู่ ทำไมถึงไม่เปิดประตูให้แม่ก็บอกว่าแม่มาแล้ว แฟนเรากับน้องชายแฟนเราเขาก็ ไม่เห็นได้ยินอะไรเลยไม่เห็นมีใครเรียกเลย แต่ย่าก็ยืนยันค่ะว่าได้ยินจริงๆเนี่ยมาของจริงแล้วเพราะว่าเราอะได้ยินเขาเรียกชื่อเลย
ครับ
ก็เลยบอกว่าให้ น้องชายแฟนนะคะลองไปเปิดดู แล้วแบบมันก็ไม่มีใครไปเปิดอะค่ะเพราะว่า ทั้งสองคนนะคะคือยืนยันว่า ไม่ได้ยินยังไงก็ไม่ได้ยินเขานั่งอยู่ตรงนั้นเขาไม่ได้ยินอะไรเลยทั้งเสียงเคาะทั้งเสียงเรียก
อ้อ อ้อ ครับ
เราก็เลยเอะใจและแปลกๆทำไมถึงได้ยินอยู่คนเดียว ก็เลยเลือกโทรไปหาแม่แฟนค่ะว่า เขาได้ขึ้นมาแล้วจริงๆไหม
อืม
คำตอบก็คือ เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามของโรงแรมค่ะก็คือเขาข้ามไปที่ชายหาดกันก่อนแล้ว
โอเค
เพื่อไปเตรียมของ เขายังไม่ได้ขึ้นมาค่ะก็คือ
ครับ
คุณพ่อกับคุณแม่แฟนเนี่ยเขาไปเตรียมปูเสื่อแบบไปเตรียมสั่งอาหารกันค่ะเพราะเราไปถึงก็บ่าย 2แล้วแล้วเรายังไม่ได้ทานตั้งแต่ข้าวเช้ากันเขาก็เลยไปจัดเตรียมเพื่อที่จะให้เราลงไปแล้วก็ไปทานอาหาร
เออ เออ
ใช่ค่ะแล้วก็ถามว่าแบบ ได้ขึ้นมาไหมคะเขาก็บอกว่ายังนะตอนนี้กระเป๋าเขาก็ยังอยู่ที่รถ
ครับ
ตัวเขายังไม่ได้ขึ้นมาแต่ตัวเขาอะค่ะ กำลังที่จะ ข้ามมา กำลังที่จะข้ามมาฝั่งโรงแรมแต่ถ้าเราอะ เราว่างอยู่อะ ก็ให้เราอะเอากระเป๋าเขาอะที่รถอะแล้วเอาขึ้นมาแทนให้ทีแล้วก็ข้ามรีบข้ามมากินข้าวกับพวกเขาเลยเขาจะได้ไม่ต้องข้ามกลับมา
ครับ ครับ
เราก็วางสายแล้วเราก็แบบแล้วเมื่อกี้มันคืออะไร เสียงเรียกเมื่อกี้มันคืออะไรเพราะมันชัดมากๆแล้วก็เรียกชื่อเราด้วยเสียงของคุณแม่แฟนเลย
อืมอืม
ใช่ค่ะแล้ว น้องชายแฟนกับแฟนนะคะเขาก็บอกแล้วว่าเห็นไหมเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ยินอะไรเลย
อ้อ
มันไม่มีใครมาเรียกจริงๆไม่มีใครขึ้นมา แล้วก็เลย โอเค งั้นเราจะไม่คิดอะไรแล้วเพราะว่าคืนนี้เราจะต้องนอนที่นี่
ครับ
ถ้าเราคิดเนี่ยเรานอนไม่ได้แน่ๆเลยเพราะว่าเราจะต้องผ่านคืนนี้ไปแบบ
อืมอืม
หวาดระแวงค่ะคือมันจะหลับไม่ลงแน่ๆถ้าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่แบบเหนือธรรมชาติ
ครับ
ก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวลงไปเอากระเป๋าให้คุณพ่อคุณแม่แฟนแล้วก็เอากลับมาเก็บให้เขาแล้วเดี๋ยวเราก็ข้ามตามไป ทีนี้เราไปเอาของของเขาขึ้นมาเก็บอีกรอบนึงปุ๊บแล้วเราก็จะเตรียมตัวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะก็เลยขอเปลี่ยนเป็นชุดที่มันนั่งริมชายหาดแบบชิลๆหน่อย
อืม
ก็ให้น้องชายแฟนนะคะเขาลงไปก่อนแล้วเราก็ขึ้นมากับแฟนแล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนชุด
ครับ
ปรากฏว่าห้องถัดไปอะค่ะก็คือห้อง203อะค่ะ มันเป็นเสียงทุบ ทุบเหมือนค้อนทุบเลยนะคะ
อือฮึ
กระแทกมาที่ผนังฝั่งห้องเราดังตักตักตักแบบ ค่อนข้างดังเลยค่ะ ดังแบบ เราก็รู้สึกว่าทำไมทุบดังจัง ก็เลยหันไปพูดกับแฟนว่า โอเค แปลว่าห้องเนี้ยมีคนอยู่แล้ว คืนนี้ไม่วังเวงแล้วเพราะว่า
เออ
ถ้าห้องถัดไปมันมีคนอยู่อ่ะมันก็จะรู้สึกไม่วังเวงเท่ากับ เราอยู่แค่2ห้องเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดอะค่ะเราก็รู้ว่าคนเที่ยวน้อย
ครับ
พอเรารู้ว่าห้อง203มีคนเราก็โล่งใจแล้วก็บอกกับแฟนนี้แต่แฟนบอกว่า ไม่น่ามีนะ เราก็บอกว่ามีเนี่ยได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงทุบหรอ แต่มันเป็นเสียงเหมือนค้อนทุบเลยอะไรเงี้ยค่ะแฟนก็บอกว่า
อ้อ
ไม่มีเขาก็ยังไม่ได้ยินทำไมเราชอบทักอะไรมั่วซั่วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วก็เลยแบบเหมือนแฟนเขาคงไม่ได้ใส่ใจคงแบบ ไม่ได้สนใจเสียงอะไรเงี้ยค่ะ เราน่าจะได้ยินเพราะว่าเราแบบเราอยู่ใกล้ๆไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าแบบห้องข้างๆมีคนหรือไม่มีคนเลยขอแค่มีคนก็พอเราได้ยินเสียงเราก็โล่งใจละโอเค
อืม
ก็แต่งตัวลงไป นั่งกินจนถึง มืดเลยค่ะ
ครับ
ประมาณ6 โมง แล้วก็ข้ามกลับมา ค่ะแล้วก็ขึ้นมาบนห้องกลับมาบนห้องพัก แล้วก็เปลี่ยนชุดเพื่อลงไปว่ายน้ำลงไปเล่นน้ำอะค่ะเพราะว่าเขาจะมีสระว่ายน้ำใช่ไหมคะแล้วก็ลงไปเล่น
ครับ
เราอะค่ะสังเกตว่าจากสระว่ายน้ำเนี่ยมองขึ้นไปเนี่ยมันเห็นทั้งห้องเราแล้วก็ห้องข้างๆคือเห็นหมดเลย
ครับ
ปรากฏว่า มันมีไฟห้องเรากับห้องคุณพ่อคุณแม่ติดอยู่แค่2 ห้อง
อ้อ
แล้วจะมีไฟอีกทีก็คือ ห้องถัดไปจากเราอะค่ะ ด้านขวาเนี่ย ถัดไปอีก2 ห้องเลยถึงจะมีไฟเปิดอีกทีนึง
ครับ
ก็คือหมายความว่า ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างๆเราที่เราคิดว่ามีคน203อะค่ะ
ไม่มีคนอยู่
มันไม่มีคน
ครับ
ใช่ค่ะใช่แต่ตอนแรกเราคิดในแง่ดีค่ะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไปข้างนอกแล้วเขายังไม่กลับ อาจจะกลับเข้ามาดึกๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ
เราคิดแบบนั้น ก็เลย เล่นน้ำเล่นอะไรไปค่ะก็แบบ ไม่ได้สนใจต่อ จนกระทั่ง เช้า เรารู้สึกว่าแบบ แต่ตอนนอนกลางคืนขอบอกก่อนเลยค่ะว่าไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ได้รู้สึกว่า
อืม
มันน่ากลัวหรือว่ามีอะไรมารบกวนระหว่างที่นอนเลยคือเราก็หลับได้ปกติ
ครับ
ค่ะพอตอนเช้าเราก็ลงไปถ่ายรูปค่ะประมาณ 9 โมงลงไปถ่ายรูปกับวิวของโรงแรมบรรยากาศของโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่เราอยากพิสูจน์ ว่าสิ่งที่เราคิดมันใช่หรือเปล่าเพราะยังไงพรุ่งนี้โอ้ยคือยังไงไปได้เรากลับอยู่ละ
ครับ อา
ก็เลยมองไปที่ห้อง203ปรากฏว่ามันล็อกได้กุญแจใหญ่อยู่เหมือนเดิมค่ะ
อา
มันไม่มีคน ก็คือตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้แฟนก็บอกว่าเห็นไหม
ครับ
ก็บอกแล้วมันไม่มีคนมันล็อกอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วเสียงทุบ ที่เป็นเสียงค้อนที่เราได้ยินนะคะ มันคือเสียงอะไร
โอ้จากในห้องนะ อืม
ใช่ค่ะมันดังมาจากในห้อง203แน่นอนอันนี้เรามั่นใจว่ามันดังมาจากนี้แน่นอนเพราะว่า
ครับ ครับ
ทุบจนผนังแทบจะสะเทือนแต่เรากลับแบบได้ยินอยู่คนเดียวแฟนไม่ได้ยิน
อืม อืม
แล้วก็เลยโอเคไม่เป็นไร อาจจะเป็นห้องข้างบนก็ได้ก็ยังคิดในแง่ดีแฟนก็บอกว่าอาจจะเป็นห้องข้างบนหรือเปล่าเวลาที่ มันทุบทุบทุบอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เสียงมันก็จะมาตามผนังบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็โอเคอาจจะเป็นข้างบนก็ได้แล้วพอลงมาถ่ายรูปปุ๊บ ปรากฏว่าข้างบน ก็ไม่มีคนอยู่ค่ะ
ครับ
ไม่มีคนอยู่ทั้งห้องข้างบนของเราที่ทุบเราคาดว่าจะมีเสียงแล้วก็ห้องด้านข้างของเรา ไม่มีคนทั้งสิ้นค่ะจะมีอีกทีก็คืออย่างที่บอกอะค่ะถัดไปอีก2ห้องคือห้อง205ถึงจะมีคน ซึ่งมันไกลเกินกว่าที่เขาจะทุบแล้วเสียงจะดังได้ขนาดนั้น
ครับ อืม
ค่ะก็เลยแบบ เรื่องที่เราเจอมันคืออะไร
ครับ
มันเป็นเสียงที่แบบ มาจากไหน เพราะว่าช่วงที่ได้ยินช่วงที่เกิดขึ้นนะคะ มันคือกลางวันแสกๆเลยมันไม่ใช่กลางคืนที่ดูน่ากลัวหรืออะไรเลยอะค่ะ
ครับ
คือช่วงบ่ายเลยโพเพก็ไม่ใช่
อ้อ
ค่ะแล้ว ย่าก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่า มันคืออะไร
ครับ
มันเกิดจากอะไร หรือว่า เราแบบ เราอาจจะ แจ็คพอตหรือเปล่าแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืมๆครับ เ
ก็ค่ะ
รื่องของคุณย่ามีประมาณนี้ถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่า เราได้เล่าลงไปในช่องต่อ
ครับ
ปรากฏว่ามีคนที่ DM มาค่ะว่าเจอลักษณะประมาณนี้เหมือนกัน ก็ได้สืบสาวราวเรื่องถึงแบบใช่โรงแรมเดียวกันไหม ใช่ชื่อนี้ไหม เขาก็บอกว่าเขาเจอในลักษณะนี้เหมือนกันค่ะส่วนตัวเขาว่าคิดว่าเป็น
อ้อ
room service แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ก็เปิดไปก็ไม่มีใครเหมือนกัน
แล้วผมอยากจะบอกว่าในขณะที่คุณย่าเล่าเนี่ยนะฮะมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาผมว่าประมาณ
ค่ะ
2-3 คนที่ส่งมาบอกว่า เจอลักษณะเดียวกัน ที่ห้องหมายเลขเนี้ย
จริงเหรอคะ
จริงครับ
อันนี้คือถ้าเขาบอกว่า เจอในลักษณะเดียวกันในห้องแบบเดียวกันนี้ ให้ DM มาบอกได้เลยค่ะเพราะว่าอาจจะเหมือนกับอีก2เคสที่ DM มาบอกเหมือนกันว่าเจอแบบนี้เหมือนกัน
อ้อ ครับเนี่ย
ค่ะ
จากที่ดูเนี่ย 2-3 ข้อความที่บอกว่า เจอลักษณะเดียวกันพอเล่าบอกว่า202แล้วก็203บอกใช่เลย ที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ บอกมาหมดเลยครับ
ใช่
โอ้อ้าวเดี๋ยวนะผมขออนุญาตไล่เลียงไปหน่อยได้ไหมย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่คุณย่าเข้าไปแน่นอนแล้วว่าได้ยินเสียงเคาะประตูแต่พอไปเปิดแล้วไม่มีใครถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นคุณย่าไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ที่เหลือก็อยู่ด้านนอก เราได้ยินเสียงคุณแม่เราเรียกชื่อเราเต็มๆเลยแล้วเราก็บอกว่าเอานั่นแม่มาแล้วเอาแม่เปิดประตูให้แม่เข้ามาหน่อยสิคำถามคือหลังจากนั้นได้ยินเสียงเคาะอีกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ค่ะอันนี้แหละค่ะที่เป็น point หลักคือ ถ้าเป็นคนในครอบครัวเขาเรียกแล้วเราไม่เปิด เขาจะต้องเรียกเราซ้ำถูกไหมคะ
ครับ
แต่ปรากฏว่ามันเรียกครั้งเดียวแล้วหายไป
ผมกำลังอย่างนี้ผมกำลังสงสัยอย่างนี้ครับเราลองมานั่งวิเคราะห์กันแล้วกันเนาะ
ค่ะ
สองครั้งแรกมาเคาะ โอเค
ใช่ค่ะสองครั้งแรกมาค่ะ
เปิดไปไม่มีใครอยู่
ถูกต้องค่ะ
เปิดไปไม่มีใครอยู่ ครั้งที่สามเป็นเสียงคุณแม่เรามาเรียกเราเรียกชื่อเราเราบอกว่าแม่มาแล้ว
เคาะสอง เคาะสองครั้งค่ะจะเป็นครั้งแรกที่มีแค่เสียงเคาะฝั่งห้องคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ส่วนครั้งที่สองคือมาเคาะห้องเราพร้อมเสียงเรียกแต่ว่าใช้เวลาห่างกันไม่ถึง5 นาที
กำลังบอกว่า คือถ้าคุณย่าคิดดีๆเนี่ย คุณย่าให้เขาเข้ามาในห้องแล้วนะ
ก็จริงนะคะเพราะเราเปิดประตู ถูกไหมคะ
ทำไมรู้ป่ะ ครั้งแรกเนี่ยเปิดประตูไปโอเค
ค่ะ
ครั้งที่สอง เคาะ เราตอบรับเขา แล้วสังเกตไหมว่าหลังจากนั้นเนี่ย เขาไม่เคาะอีกเลย
อ๋อใช่ค่ะใช่เพราะว่า
นั่นแสดงว่าเขาอาจจะเข้าไปอยู่ในห้องกับเราแล้วก็ได้ แต่ทีนี้คำถามต่อไปว่าพอหลังจากนั้นนะครับพอไปเปิดห้องที่คิดว่าแม่เนี่ย
ค่ะ
มาเรียก ในห้องเจอเหตุการณ์แปลกๆไหม
ค่ะ ถ้าในห้องเนี่ยไม่เจอเหตุการณ์แปลกๆเลยค่ะ ไม่เจอเลยแต่ว่า มันดันเป็นห้อง203แทนที่เราบอกอะค่ะว่า มันเป็นเสียงทุบเพราะว่าเสียงทุบเนี่ยมาหลังจากที่เรากำลังจะลงไปฝั่งตรงข้ามของโรงแรม
โอเคถ้างั้นเป็นไปได้ไหมฮะที่คุณย่าบอกว่าเสียงทุบมาจากห้อง203ซึ่งเรานอนอยู่ห้อง202
ใช่ค่ะ
มันเป็นไปได้ไหมที่ ถ้าเหมือนมีคนมาทุบ เขามาทุบในห้องเราอะ
ก็ มันก็ดูเป็นไปได้นะคะแต่ว่าสำหรับตัวย่าห้องที่ย่านอนนะคะ202อ่ะ ย่าไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัว
อ๋อ
แต่ห้อง201ของคุณพ่อคุณแม่อันนั้นวังเวงรู้สึกว่ามันน่ากลัวทั้งๆที่
อื ม
มันอยู่ติดกันแล้วมันก็คั่นแค่ประตูบานเลื่อนแค่นั้นเองค่ะมันสามารถต่อถึงกันได้
ครับ ครับ อืมแต่ว่าเรื่องนี้ไม่มีข้อสรุปแล้วก็ไม่มีที่มาที่ไปด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าแปลกคือหลายคนเจอแบบนี้เหมือนกันแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นโรงแรมเดียวกันด้วยแล้วก็เป็นช่วง
ใช่ค่ะอยากรู้มากๆ
ห้องใกล้ๆกันด้วยฮะ
ค่ะเพราะว่าเราอยู่ชั้นสองมันก็จะเป็น201 202อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับเนี่ยคุณโอเอพิโตคิโอบอกว่าเสียงเคาะเสียงทุบมาจากห้อง202นี่แหละคิดว่านะ
ก็เป็นไปได้นะคะเป็นไปได้เลยแหละเพราะว่าเราได้ยินอยู่คนเดียวทั้งที่อยู่กันสามคนไม่มีใครได้ยิน
อ๋อ อืม
นอกจากตัวเรา
คำถามต่อไป
ค่ะ
อยู่กันในห้องนั้นไม่ใช่มีคุณย่าอยู่คนเดียว ย่า
ใช่ค่ะ
ได้ยินเสียงแค่คนเดียวเท่านั้นเอง คนอื่นไม่ได้ยินเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เหมือนเขาพยายามสื่อสารกับเราอะ
ไม่มีใครได้ยิน คิดว่านะคะเพราะว่า เขาเรียกชื่อเราแบบชัดเจนเลยอ่ะ
อ๋อ ครับไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรเหมือนกัน
เขารู้ชื่อเราได้ยังไง
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อ้าวถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้นะฮะหรือว่าเรื่องราวประมาณแบบนี้นะคิดว่าน่าจะเป็นที่เดียวกันช่วย DM มาบอกหน่อยหรือว่าส่งข้อความมาบอกหน่อยว่ามันเกิดจากอะไรเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ดีเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะแล้วก็ก่อนจะวางสายกันไปฮะ ย่าช่วยฝากช่องต๊อกต๊อกของเราเลยสิต้องเรียกอะไรต๊อกต๊อกอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
หรือตอตอ
ใช่ใช่ค่ะเลขต่อต่อก็ได้ค่ะเลขต่อต่อก็ได้
โอเคเอาฝากช่องตอตอของเราหน่อยชื่อว่าช่องอะไร
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะใครที่อยากฟังเรื่องอื่นๆหรือว่าไปฟังเรื่องนี้แบบต่อเนื่องหรือว่าใครที่แบบว่ามีข้อมูลของเรื่องนี้นะคะช่วย DM มาบอกหน่อยนะคะที่ต่อต่อ ฟองดูนะคะ FONGDUES ค่ะฟองดู
ได้เลย
ค่ะ
นะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะในตอตอของน้องย่านะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนอะแล้วก็ฝากตอตอพี่ด้วยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ยังงงๆอยู่หรือว่านู่นนี่นั่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
พี่นาเล่าเก่งนะคะแบบดำเนินรายการดีมากเลยดูตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วโอเคมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะฮะแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะ
ได้เลยค่ะ
ได้จ้าขอบพระคุณมากครับ
ถ้าสำหรับวันนี้ก็ถ้าเล่าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ
โอ้ ได้จ้าแล้วก็อย่าลืมนะถ้าเจ้าตัวเล็กคลอดเมื่อไหร่แล้วโทรมาบอกเจ้าน้องฝนก็ได้นะเดี๋ยวส่งเสื้อคืนเผาผีจิ๋วไปให้
ได้ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ